มีวิหารสีทองทั้งหมดครับในนี้ก็เป็นสีทอง เราเดินตรงกลางนะครับดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ ตรงนี้เป็นอะไรจำลองนะครับ ที่ครับไปอยู่ที่วัดวิหารทองนะครับผมจะมีวิหารสีทองทั้งหมดครับในนี้ก็เป็นสีทองเกือบทั้งหมดนะครับที่เรามานะเป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมี พระครูโตนะครับไหมรูปพระครูโตนะครับผม นี่ครับอาทิธาตุหลวงพ่อโตนะครับ ข้างหน้านี้เป็นสะพานนะฮะสะพานเหล็กนะครับ ทางด้านหลังวัดนะครับแล้วก็มีสะพานใหญ่อย่างด้านนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราพาเราขึ้นไปดูครับ เราจะพาขึ้นไปดูนะ นี่ครับ แต่สะพานนี้ดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ สวยมากครับ เราเดินตรงกลางนะครับดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ เดินตรงกลางไม้เอานะครับ ครับเอาชมดูทิวทัศน์นะครับประมาณนี้นะ สวยไหมครับ ตอนเดินไปตรงนี้นะเดี๋ยวจะดูวิหารสองฝั่งนะครับแล้วก็โบสถ์นะฮะ โบสถ์เป็นทรงเรือสำเภานะครับแบบเก่านะฮะเดี๋ยวไปครับ อันนี้ก่อนนะครับผมไป พระพุทธจำลองนะครับ เข้ามานะครับ นี่ครับวิหารทองนะครับ มีพระพุทธบาทจำลองนะครับเห็นไหมฮะ ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้เป็นหลวงพ่อโตวาจาสิทธิ์นะครับวิหารทองนะครับผม วัดวิหารทองนะครับเราไปกันต่อครับ ที่นี่ทุกอย่างเป็นสีทองหมดเลยนะฮะ ในวัดนะฮะวิหารโบสถ์หรือต่างๆเป็นสีทองหมดเลย คือวัดวิหารทองนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ออกมาทางนี้นะฮะ เข้าทางด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นโบสถ์นะครับทรงเรือสำเภานะ สวยมากครับเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราไม่รู้ว่าโบสถ์เปิดไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูด้านหน้านะครับ ว่าเปิดให้เข้าไหม นะครับ เราเดินมาดูเรื่อยๆนะฮะ เก่ามากครับแต่เขาไม่เปิดให้เข้านะครับมาปิดนะฮะ หน้าต่างเปิดอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เข้านะครับ ก็ถ่ายความสวยชมนะครับซุ้มเป็นสีทองหมดนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงอื่นว่ามีอะไรให้ดูอีกไหมครับไป แล้วผมนะฮะจะมีสะพานใหญ่สะพานหลวงพ่อโตนะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็จะมีด้านหน้าเขาเป็นกบเป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำ เนี่ย แต่ละจุดนะครับก็จะมี จุดนะฮะตรงริมแม่น้ำนะครับ นี้ก็ปิดนะฮะ